มาส่องครอบครัวลูกดกในเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันดีกว่า โดยที่อันดับที่ 4 นะคะก็คือตระกูลอูบุยาชิกิหรือเจ้าบ้านนั่นเองค่ะ ตัวของคางายะเนี่ยนะคะมีลูกกับคุณอามาเนะเนี่ย5คนค่ะ เป็นลูกแฝด5คนพร้อมกันเลยค่ะ ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าคุณอามาเนะเนี่ยท้องใหญ่ขนาดไหนตอนที่ท้องลูกแฝด5ค่ะ อันดับที่3นะคะก็คือครอบครัวของตระกูลคามาโดะนั่นเองค่ะ โดยที่ครอบครัวนี้นะคะมีลูกด้วยกันถึง 6 คนค่ะ ก็งงเหมือนกันนะ เพราะคุณพ่อทันจูโร่เนี่ยดูร่างกายที่ค่อนข้างจะอ่อนแอนะ มีความแบบเหมือนป่วยๆออดๆแอดๆแต่ว่ามีลูกได้ถึง 6 คนค่ะสุดยอดไปเลยค่ะคุณพ่อไม่รู้ไปกินยาโดปจากที่ไหนนะ อันดับที่ 2 ค่ะ ได้แก่ครอบครัวตระกูลชินะซึงาวะค่ะ ของตัวของคุณแม่ชิสึนะคะ คลอดลูกออกมานะคะในรุ่นถึง 7 คนค่ะ และ 2 ในนั้นก็คือซาเนมิแล้วก็เกนยะนั่นเองค่ะ แล้วอันดับที่1นะคะในเรื่องดาบพิฆาตอสูรที่มีลูกดกที่สุดก็คือครอบครัวตระกูลอุซุยซึ่งเป็นนินจานั่นเองค่ะ มีลูกถึง 9 คนค่ะหนึ่งในนั้นก็คืออุซุยเทนเงนเสาหลักเสียงนั่นเองค่ะ